สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก๊อฟจะมาทำสุกี้แห้งนะคะ เมนูง่ายๆ แล้วก็ healthy ด้วยนะ ก่อนอื่นก๊อฟจะมาหมักหมูก่อนแล้วกันนะคะ หมักหมูก๊อฟใช้แค่สามอย่างนะง่ายๆนะคะ มีอันนี้น้ำมันหอยนิดนึงนะ น้ำมันหอยแล้วก็พริกไทยป่นนะคะ ปกติก๊อฟหมักก๊อฟใช้แค่3อย่างนะ น้ำมันหอยพริกไทยป่น แล้วก็ อันนี้แป้งมันสำปะหลังนะคะนิดนึง ง่ายๆไม่ยุ่งยากนะ เสร็จแล้วก็จะพักไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ก็ตั้งกระทะเรียบร้อยนะคะ ตั้งกระทะให้ร้อนแล้วก็ใส่ กระเทียมลงไปเจียวนะ หลังจากนั้นใส่หมูหมักลงไปนะคะ พอหมูเริ่มสุกนะก็จะใส่น้ำมันไปนิดนึงนะ แล้วก็ใส่ไข่ลงไป หลังจากนั้นก็จะใส่ผักนะคะ ผักก็ไม่มีผักบุ้งนะ ก็ใส่ อันนี้มันเป็นผักที่ชื่อว่าบักชอยนะคะ มันเป็น น่าจะเป็นผักของจีนนะ พอดีหาผักบุ้งไม่มีนะ ก็เลยใส่อันนี้แทนนะคะ อันนี้ก็อร่อยนะ ใส่บักชอยลงไป อีกอันนึงก็ใส่ขึ้นช่ายนะคะ ขึ้นช่ายฝรั่งนะ ไม่มีขึ้นช่ายไทยนะ เสร็จแล้วใส่น้ำจิ้มสุกี้นะคะ เมนูนี้ง่ายๆนะ น้ำจิ้มสุกี้ของก๊อฟ อันนี้มันจะเป็นอันแรกจะเป็นน้ำจิ้มสุกี้กวางตุ้งนะ ปกติก๊อฟใส่2อย่างนะคะ ใส่กวางตุ้งกับน้ำจิ้มสุกี้ เต้าหู้ยี้นะ เต้าหู้ยี้ใส่แค่นิดเดียวนะคะ เพราะว่ามัน เหมือนรสชาติมันจะเข้มข้นมากเลยนะ ใส่ไปแค่นิดเดียว ถ้าใส่2อย่างนี้รวมกันนะคะ ทุกคนขอบอกว่าอร่อยมาก เสร็จแล้วใส่วุ้นเส้นลงไปนะคะ สุกี้แห้งก็จะบอกว่าเวลาล้างผักนี้ต้องสะเด็ดน้ำให้หมดจดนะ เพราะว่าก็เคยทำสะเด็ดน้ำจากผักไม่หมดนะคะ มันกลายเป็นสุกี้น้ำเลยนะ มันจะไม่เป็นสุกี้แห้งนะ อันนี้เหมือนใส่ผักเยอะนะ แต่ว่าพอมันหดก็เหลือนิดเดียวนะคะ เสร็จละก็เทใส่จานแล้วนะ กระทะเราก็หนักมากเลยนะ ต้องยกสองมือ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มีเมนูสุกี้แห้งหมูมาฝากนะคะ เมนู healthy นะ ช่วงนี้พยายามลดแป้งนะคะ เป็นสุกี้แห้งหมูหมักนะ ไม่ได้กินมาพักหนึ่งนะคะ อันนี้ก็ มีน้ำจิ้ม ใส่ถ้วยน้อยมาด้วยเผื่อมันไม่แซ่บนะ ก็ใส่เพิ่มเข้าไปนะ เป็นเมนูที่ทำง่ายมากเลยนะก็ว่า อร่อย ตอนเช้าก็ตื่นมาดูข่าวนะ ตอนเช้าตื่นมาดูข่าวนะคะ แล้วเห็น แฟน เอ้ย ไม่ใช่แฟน ลูกแฟนก๊อฟนะคะ นางอายุ 12 นะ ก๊อฟเห็นในข่าวนะคะ ว่าโรงเรียนของนางเนี่ย ปิดไปตอนเช้านะ เพราะว่ามี เหมือนเขาสงสัยว่าจะมีคนติดโควิดที่นั่นนะคะ เขาก็เลยปิดทั้งโรงเรียนเลยนะ ตอนนี้นางก็นอนอยู่บ้านเฉยๆนะ เห็นแฟนก็บอกว่าเขาเหมือน เขาสงสัยนะคะว่ามีคนติดโควิดที่โรงเรียน ที่นี่นะ แต่ว่ายังไม่แน่ใจนะคะ คือให้คนนั้นไปตรวจก่อนนะ ถ้ามีผลบวก positive มาก็ต้องก็ว่าต้องคงต้องทำความสะอาดโรงเรียนอย่างใหญ่หลวงเลยนะ ก๊อฟก็ไม่รู้ว่านางต้องอยู่บ้านกี่วันนะ แต่ว่า นางไม่ได้อยู่นี่นะคะ นางอยู่บ้านแม่นางนะ นางน่าจะ นั่งเล่นอยู่บ้านเฉยๆเล่น iPad อะไรอย่างเงี้ยนะ ตอนนี้เมลเบิร์นยอดผู้ติดเชื้อก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ ไม่มีลดลงเลยนะ ถ้ามันมืดแล้วก็สว่างก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่า ก็ใช้แสงธรรมชาตินะ เดี๋ยวเหมือนมันจะมีเมฆมาตลอดเลยนะ วันนี้ก็ไม่ได้ไปไหนนะคะ ไปซื้อของซูเปอร์มาร์เก็ตแป๊บนึงนะ ก็รีบเข้าบ้านนะคะ กลัว โควิดนะ คนไทยที่นี่ก็ทยอยกลับไทยกันค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ เพราะว่า คือเหมือนมีหลายปัญหานะคะ คนที่เป็นวีซ่านักเรียนก็อาจจะอยู่ไม่ได้นะ เพราะว่าช่วงนี้คนตกงานค่อนข้างเยอะนะคะ ไม่ค่อยมีงานทำไม่มีรายได้นะ ที่นี่ถ้าตกงานรัฐบาลก็ช่วยนะคะ เขาก็ให้เงินช่วยเหลืออยู่นะ แต่ว่าเขาไม่ได้ให้ทุกคนนะคะ ที่นี่เหมือนเขาจะมีกฎว่าถ้าอยู่ตกงานเขาจะมีเงินให้ช่วยเหลือนะคะ แต่ว่าเขาจะดู รายได้ของ partner ก็คือรายได้ของแฟนเราก่อนว่าถ้ารายได้แฟนเราเยอะ เขาจะมีกำหนดนะคะว่ารายได้แฟนเท่าไหร่ ถ้ารายได้เกินเท่านี้ไม่ให้นะอะไรเงี้ย ถ้ารายได้แฟนน้อยเขาก็จะให้ เงินช่วยเหลือสำหรับคนตกงานนะคะ เผ็ด ที่นี่โดยอย่างเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ ถ้าใครมีลูกแบบเบบีลูกน้อยๆแบบเบาะเขาจะให้เร็วมากเลยนะ เพราะว่าเขาจะห่วงเรื่องสวัสดิภาพของเด็กนะคะ ว่าจะมีกินมีใช้ไหม แฟนก๊อฟนางตื่นแต่เช้านะ นางบอกว่าวันนี้นางจะปั่นจักรยานไปที่ทำงานนะ จากที่ทำงานนางจากที่นี่นะคะ ถ้าปั่นจักรยานไปนะประมาณ นางบอกกับเราจำไม่ได้ประมาณ 30-40 โลเลยนะ แล้วนางคือ อ๋อ 30-40 โลก็ว่าน่าจะเป็นปั่นไปปั่นกลับนะ เหมือนนางอยากออกกำลังกายนะ ปกติก๊อฟก็เดินจากที่บ้านก๊อฟนะคะ ไปที่ไทยทาวน์ไปในเมืองนะ เพราะว่าบ้านก๊อฟไม่ได้อยู่ในตัวเมืองนะคะ เดินไปก็ประมาณ 6 กิโลนะ เพื่อ <laughs> เป็นการออกกำลังกายนะคะ ปกติก๊อฟเดินไปกลับนะคะ ประมาณ 12 กิโลนะ เมื่อวานก๊อฟเดินไปอย่างเดียว แต่ว่าขากลับก๊อฟนั่งรถไฟมานะ เพราะว่าก๊อฟไปซื้อหนังสือนะคะ ก็ไปซื้อหนังสือแล้วหนังสือมันเล่มใหญ่มากเลยนะ ก็เลยว่าถ้าเดินกลับคงไม่ไหวนะ <laughs> ก็เลยเดินไปอย่างเดียวนะคะ ตอนกลับก็นั่งรถไฟมานะ นั่งรถไฟเดี๋ยวนี้เราก็ต้องระวังเหมือนกันนะคะทุกคนเพราะว่า ก่อนก๊อฟลงไปนั่งเนี่ยก๊อฟดูกันนะว่ามันมีใครนั่งอยู่ตรงไหนแล้วก็ มีลักษณะแปลกๆใส่หน้ากากมีไอมีจามไหมนะคะมีแบบนั้นนี่ก๊อฟลุกหนีเลยนะไปเปลี่ยนที่นั่งทันทีเลย ครับสงสัยนะคะทุกคนว่าที่เมืองไทยเหมือนตอนนี้เขาก็ใส่หน้ากากกันนะแล้ว เวลาเราไปร้านอาหารอย่างเงี้ยมันก็ต้องถอดหน้ากากออกใช่ไหม <laughs> ก็เลยว่าอาจจะมีข้อยกเว้นหรือเปล่าว่าถ้าไปร้านอาหารก็คือต้องถอดหน้ากากออก พอกินเสร็จแล้วก็ใส่กลับเข้าไปอย่างเงี้ยหรอ แต่เมืองไทยก็ว่าทุกคนมีระเบียบนะคะแล้วเขาก็เข้มงวดกันด้วยนะที่นี่บางคน เหมือนฝรั่งไม่ค่อยบางคนไม่ค่อยเป็นระเบียบเท่าไหร่นะคะเขาบอกให้ใส่หน้ากากบางทีก็ไม่ใส่นะ วันอังคารที่ผ่านมาก็มีประท้วงนะคะไอประท้วงเหมือนอเมริกาประท้วงเรื่องคนดำBlack Lives Matter นะคะที่ว่าประท้วง ว่าแบบ เหยียดสีผิวดำอะไรอย่างเงี้ยนะบางทีก็คิดว่า ในซิดนีย์มันก็ไม่ค่อยมีคนดำเยอะนะไม่รู้จะมาประท้วงอะไรกันนะ แล้วช่วงนั้นก็มีโควิดด้วยนะ มันก็อันตรายเนาะมันไม่น่าไปจับกลุ่มประท้วงนั่นอะ ยังไงวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ